เผยของขวัญวันเกิดที่ให้ญาญ่ามีชิ้นเดียวในโลก ณเดชน์ทำด้วยใจ เล่าจุดเริ่มต้นของของขวัญวันเกิดญาญ่าค่ะ เรียกว่าเป็นเสื้อที่มีตัวเดียวในโลกกันเลยทีเดียว นักข่าวนะคะสัมภาษณ์คุณณเดชน์ค่ะ ก็ถามถึงงานฉลองวันเกิดให้น้องญาญ่าที่ผ่านมาว่าเป็นยังไงบ้าง คุณณเดชน์ก็บอกว่าปกติครับ ว่างตรงกันพอดีก็เลยพากันไปเลี้ยงกินข้าว ก็เป็นเลี้ยงกันแบบในครอบครัวครับ ให้สัมภาษณ์ไปก็หัวเราะไป แหม น้องเขาเนี่ยบอกว่าเราไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรเลยเหรอ รวมถึงตอนยกเค้กมาให้ อ่า คุณณเดชน์ก็บอกว่าไฟที่ร้านเขาปิดไม่ได้ แต่ก็สนุกดีครับ เค้กก็อร่อยด้วย นักข่าวถามว่าทำไมปีนี้ถึงอยากจะจัดแบบง่ายๆ เขาก็ตอบนะคะว่าเขาก็อยากจะทำให้มันเป็นปกติ อยากให้กินอะไรง่ายๆ กินอาหารไทยอร่อยๆ นักข่าวนะคะเลยถามถึงของขวัญค่ะที่มอบให้ คุณณเดชน์นะคะก็บอกว่าครับก็ตั้งใจทำครับ คือของสวยๆงามๆหลายอย่างที่เขามีเขาก็สามารถหาเองได้ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะให้สิ่งของที่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีมูลค่ามาก แต่เราก็ตั้งใจทำให้จริงๆมากกว่า นักข่าวเลยแซวนะคะ บอกว่าคุณญาญ่าเนี่ยบอกว่าลายสกรีนบนเสื้อนี่เป็นลายจากภาพที่คุณณเดชน์ถ่ายเองเลย คุณณเดชน์ก็บอกว่าใช่ครับถ่ายเอง ถ่ายมาตั้งแต่ละครเรื่องเกมร้ายเกมรักแล้ว ซึ่งตอนแรกนี่ก็คิดเรื่องของขวัญก็คิดอยู่นานนะว่าจะให้อะไรดี แต่สุดท้ายมันก็ไปลงตัวที่เสื้อ จากนั้นเนี่ยผมก็เริ่มสั่งบล็อกเอง สกรีนเอง ทำเองทุกอย่างเลย ถามว่าทำยากไหม อืม ก็ไม่ยากนะครับ แต่อาจจะไม่ค่อยคุ้มทุน เพราะปกติเนี่ยการทำบล็อกมันใช้งบอยู่ที่หมื่นกว่าบาท แต่ผมก็ยังเก็บบล็อกเอาไว้นะ เผื่อในอนาคตได้นำมาใช้อีก นักข่าวนะคะก็เลยแซวว่าแสดงว่าเสื้อตัวนี้นี่มีแค่ตัวเดียว คุณณเดชน์ก็รีบตอบค่ะว่าตัวเดียวในโลกครับ ทำให้เขาด้วยใจ และก็ตัวนั้นเนี่ยก็เป็นตัวที่สมบูรณ์ที่สุด นักข่าวนะคะ สุดท้ายก็เลยถามค่ะว่าการเลือกของขวัญให้เขานั้นมันยากไหม คุณณเดชน์บอกว่าไม่ยากครับ แค่เราต้องอย่าคิดเยอะ คิดง่ายๆ แล้วก็ทำให้มันพิเศษ เนื่องในโอกาสพิเศษก็พอ ไม่ได้จำเป็นว่าต้องงมเข็มในมหาสมุทรเพื่อหาของที่หายาก อันนั้นมันอาจจะไม่จำเป็น เพราะความตั้งใจที่เราจะมอบสิ่งบางอย่างให้เขานั้นแหละดีที่สุด แล้วก็คำอวยพรก็ปกติครับ ก็ขอให้แข็งแรง แล้วก็เพราะเขาทำงานหนัก ดังนั้นเนี่ยสุขภาพที่แข็งแรงก็น่าจะสำคัญกับเขาที่สุดครับ และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์นะคะของคุณณเดชน์ค่ะ ที่เกี่ยวกับวันเกิดของคุณญาญ่านะคะ ที่เพิ่งจะผ่านไปค่ะ แหมก็เป็นโมเมนต์หวานๆนะคะสำหรับคู่นี้ค่ะ ทำเสื้อที่ทำด้วยใจนะคะ มีตัวเดียวในโลก แหม หวานได้อีกนะสำหรับคู่นี้ค่ะ ก็เอาข่าวมาฝากกันนะคะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสนุก ดอท คอม ค่ะ ยังไงนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องเราเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า